ท่าดานสวัสดีค่ะ สมาชิกกลุ่มคนรักเมืองเลยทุกท่าน วันนี้กิ๊ฟอยู่บนยอดภูเรือนะคะ วันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลาตอนนี้คือ สิบโมงครึ่ง แต่ดูบรรยากาศรอบๆสิคะ สุดยอด เหมือนหน้าหนาวเดือนธันวาคม แล้วก็ไม่มีใครมาเลย เป็นอะไรที่เหนือบรรยายมากๆ วันนี้กิ๊ฟจะมาทำอะไร ใครรู้บ้าง นั่นแน่ กลับมากลับมากลับมา วันนี้เราจะมา Ice Bucket กันค่ะ Ice Bucket ถ้าพูดถึงทุกคนตอนนี้รู้อยู่แล้วนะคะว่าช่วงนี้เราจะมีการทำบุญ ซึ่งทางกิ๊ฟเนี่ยได้ร่วมทำบุญ จะร่วมทำบุญกับทางกลุ่มคนรักเมืองเลยนะคะ โดยการบริจาคเงิน หนึ่งพัน บาทเข้ากลุ่มเพื่อใช้ในการทำบุญในวาระโอกาสต่อๆไป โอเค เดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะ เย็นมาก อากาศก็เย็นอยู่แล้วนะคะ ตอนนี้อุณหภูมิบนนี้ ยี่สิบสาม องศา ยี่สิบสาม ยี่สิบสาม องศา แต่ว่าวันนี้เราจะมา Ice Bucket Challenge กันบนยอดภูเรือเลยค่ะ จะได้รู้ว่าอุณหภูมิพอมันราดน้ำลงไปแล้วเนี่ย มันเย็นขนาดไหนอ๋อก่อนที่จะราดน้ำนะคะ กิ๊ฟขอท้า สาม ท่าน สมาชิกกลุ่มคนรักเมืองเลย ให้ทำ Ice Bucket Challenge เพื่อที่จะร่วมสมทบทุนนะคะ ในการทำบุญของสมาชิกของของกลุ่มคนรักเมืองเลย นั่นก็คือ หนึ่ง พี่เดนะคะ พี่ภพพรหมเขต เจ้าของร้านครัวร่มไม้ สอง พี่แขก วาสนามุ่งจูมกลาง กลุ่มคนรักเมืองเลยของเรา สาม ปราณประภาธีรดานะคะ ชื่อใน Facebook ก็คือเพื่อนฟี่แห่งบริษัทปราณประภาที่มีธุรกิจดำเนินธุรกิจเกี่ยวกับทำข่าวกีฬาในช่องเก้านะคะ เพราะฉะนั้นขอเรียนเชิญสามท่านนี้นะคะ มา Ice Bucket Challenge กันค่ะ โอเค พร้อมนะคะฮุบขอย้ายมาเป็นตรงต้นไม้นิดนึงนะคะ เพื่อที่จะให้ต้นไม้ได้รับน้ำด้วย โอเค พร้อม หนึ่ง สอง สาม สุดยอด <laughs> อย่าลืมนะคะ สามท่าน พี่เดย์ พี่แขก และเพื่อนฟี่ Ice Bucket Challenge รอคุณอยู่ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ